ลงไปมากกว่านี้
Attack while they're strung up. We will toy with them. My puppet is ready.
แม่งโดดทับครับคุณผู้ชม ตายไม่เสียเงินครับ พวกกระโดดทับ
Bound by my strings. We will toy with them. Bound by my strings.
โอ้โห
เด็กๆไปน้อง
เย็ดแม่ครอบก
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ู
Bound by my strings.
อ้า
คนป้อม
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เตากระเฮลเลบอยนะครับผมศูนย์รวมความมันเทคนิคการเล่นเกม MOBA ที่คุณไม่ควรพลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแนวทางเทคนิคฮีโร่เด็ดจังหวะโหดช็อตฮาฮาที่นี่มีครบนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ฝากติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับ
เด็กๆไปน้อง
The show must go on.
สวัสดีคุณผู้ ชมทุกท่านนะครับผม
My puppet is ready. The show begins. We will toy with them. Bound by my strings. The show must go on. The show begins.
วันนี้อยู่กับผมนะครับ กับ Puppet Master ตัวนี้
Bound by my strings.
เป็น rank ซี เอ็มนะครับ
My puppet is ready.
มาที่ว่า skill Puppet ให้ฟังก่อนนะ
The show
skill แรกก็จะเป็น skill ดึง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 ผูกพัน unit อยู่กับที่ครับ ส่วน skill
bound by my strings.
skill สองก็บังคับให้ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ตีตีตี
My puppet is ready.
ตีกันเองครับ แล้วก็
We will toy with them.
skill สาม ก็เป็น critical ครับ ตีคีป้ง
My puppet is ready.
ทุกๆครั้งที่ตีเนี่ย มันจะติดคีนะ
The show must go on.
แต่ว่ามันจะต้องแบบครบสี่ครั้งนะถึงจะติดคีส่วน ulti เนี่ย
The show begins.
ก็จะเป็นการสร้างหุ่น Puppet ขึ้นมานะ โดยที่หุ่น Puppet เนี่ยจะ
My puppet is ready.
โดน damage โจมตีเนี่ยแรง
We will toy with them.
นะ
My puppet is ready. The show begins. Bound by my strings. The show must go on. The show is over.
The show begins.
เจอคุณนอตครับ
Bound by my
Okay, you guys, you ready to rock?
อุ้ย
One, two, three,
The show must go on.
Come on, with the guitar.
หืม
Now we talking.
The show
Engineer, hit it.
แล้วเป๊ปเขาไปทำอะไรตรงนั้นแปลกๆนะ
By my strings. The show is over.
It's rocking time!
We will toy with them. The show must go on. We will toy with them. The show begins.
เกือบตาย มาแอบลักซ่อนเราอะมันก็กระโดดมาทุบเรา
Bound by my strings. We will toy with them. Crush them like dolls. The show is over.
นี่เพิ่งตื่นครับขอเบอร์เบอร์แป๊บนึงนะลืมบอกแล้ว <coughs> ตอนนี้เวลาวันที่สี่ครับ
Show must go on.
นอนนอนน้อยครับแต่นอนนะอ๋อให้ยาเลือดกูอีกกูก็พกมาขอบคุณครับเป๊ป
The show begins. Bound by my strings.
ขอ
The show begins.
ขอ
We will toy
พอแรงสูงๆแล้วเขาก็จะเริ่มเล่นเป็นกันนะ
My
ก็พอจะค่อนข้างเล่นสนุกขึ้นมาหน่อยหนึ่งตอนนี้
Crush them like
ซีเอ็มผมก็จะเจอพวกพันเจ็ดละอ่าผมตอนนี้ผมอยู่ประมาณพันหกหกสิบพันหกปลายๆนี่แหละ ไม่ขึ้นไม่ลงไปมากกว่านี้
Attack while they're strung up. Welcome to Newerth, motherfucker.
แม่งโดดทับครับคุณผู้ชมตายไม่เสียเงินครับพวกกระโดดทับเลย ซี เอ็ม ครับคนเล่นเป็นๆก็อย่างนี้แหละ คนเลิกโดดหนีนี่โหลดใส่เลย มาเด้ ก็มาสิก็มาสิ
Go on. The show begins. The show must go on.
เอาเป็นเพราะสะพายก่อนนะตอนนี้รู้สึกว่า skill จะเยอะเป็นพิเศษ ตุ้งติ้งตุ้งติ้งด้วย เอา skill มาครบครับดึงดึงหนังยางยืด
Bound by my strings.
เอาไงล่ะเอาไงล่ะ
Hellborn.
เอาไงล่ะ
The show is over.
เอาไงล่ะคุณน็อตเหรอ เกาเกาตี ตี
By my strings.
แสบนักนะมึง
For the Hellborn. The show begins. The show must go on. We will toy with them.
ซื้อของแป๊บนึงครับเอฟ <coughs> ไปใจเย็นนะเป๊ปนะ
The show begins. The show must go on. My puppet is ready. Bound by my strings.
กินให้ดิผมซื้อมาให้
The show begins.
โอ้เลี้ยงผมเป็นทารกเลยครับคุณผู้ชม
My puppet is ready.
โอ้เป๊ปเบิลตัวนี้นะ
Bound by my strings. We will toy with them. Bound by my strings.
โอ้โห
เด็กๆไปน้อง
ผู้กดสติ๊กนะ <coughs> เต่ามาพอดีนะถึงว่าเขาถึงเข้าเรา ไม่เป็นไรครับ เป็นแครี่ก็ต้องโดนกระทืบอย่างเงี้ยเป็นธรรมดา
Pull their strings.
ออกเลือดมาก่อน ไม่ไหวไม่ไหว
We will toy with them. Bound by my strings.
โบโซตามานโดนฆ่าโดยคีป่านะครับวันนี้ผมเล่นกับคนดังนะโบโซตามานนะก็สวัสดีคุณโบโซด้วยนะครับ
The show begins. My puppet is ready.
ผมไม่รู้โบโซจริงไม่จริงนะแต่ก็
Dance, you muppets!
เป็นคนดังครับโบโซตามาน
The next move is ours.
ฟังเรื่อง เล่าใน ข้างในของเขาแล้วนี่ผมแบบโอ้โห
The show begins. The show must go on. Crush them like dolls. My puppet is ready. Attack while they're strung up. We will toy with them. The show is over.
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเห รอ
Bound by my strings. Crush them like dolls. The show begins. For the Hellborn.
เล่นเลวานอร์ค่อนข้างดุนะ
Bound by my strings. The show begins. We will toy with them. My puppet is ready.
One of your structures is under attack.
We will toy with them. The show begins.
จะวางขึ้นบนวางขึ้นบนวางขึ้นบนเต่าอะ
Dolls.
The show must go on.
เฮ้อเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ไปด้วยครับ
Bound by my strings. The show begins.
แม่นี่มันหอมนี่มันคนละขี้กันวะ เด็กๆไปน้อง
By my string.
เรามาเอาเต่าครับผม
Dance, you muppets!
เพราะว่ารู้นะครับว่าตัวเราน่าจะจับเต่าอยู่ครับ
The show begins.
ก็เลยรีบมาเอาก่อน
The show must go on.
ทีแรกผมจะรีบทำวินวอล์กก่อนเลย
The show begins. The show must go on. My puppet is ready.
ถือว่ามาข่มเหงรังแกเพื่อนเรานะ
The show begins.
เราก็
The show must go on.
มีดูเอลได้อยู่นะ ลองดู
We will toy with them.
อืม ต้องลอง ต้องลอง
The show must go on.
ศัตรูหายไป
Bound by my strings. We will toy with them. My puppet is ready. Hellborn. The
ถอยเลยได้ดิมิเต็ดมันอันตีแล้ว
My puppet is...
<coughs> วาร์ปกลับมาครับ
We will toy with them.
คอนโทรลเรนไว้
Dance, you
ไว้ไรไว้ไร
By my strings.
เก่าเพื่อนกูไอ้สัส
The show is over.
ไล่ตีครับไล่ตีเราระยะเรามาได้เปรียบเขานะ
Is ready. The show must go on. My puppet is ready. Bound by my strings.
One of your structures is under attack.
For the Hellborn! The show must go on.
เกาครับเกากดดัน เล่นนะ
We will toy with them.
กิ่งไม้เราเยอะ
My puppet is ready. Dance, you muppets! The show begins. We will toy with them. My puppet is ready. The show begins.
โอ้โหโดนข้ออย่างเงี้ยเรียบร้อยเลย
เห็นตอนแรกเห็นเล็มเล็มเล็มอยู่ตัวเดียวผมไอทีมีสามตัวครับ
เรียบร้อยเลย เปลี่ยนรองเท้าอินไว้ด้วยเมื่อกี้
We shall make them dance. We will toy with them. Bound by my strings. The show begins. For the Hellborn. The show is over.
เฮ้ย
We will toy with them. The show begins.
ฮ่าฮ่า
The show must go on.
เด็กๆ ไปน้อง
Crush them like dolls. We will toy with them. For the Hellborn. The show is over.
เขามาเลนนี้เยอะนะผมจะรีบเคลียร์เลนละ
The show begins. We will toy with them. The show must go on. The show begins. The show must go on. We will toy with them. The show must go on. The show begins. My puppet is ready. Bound by my strings. Crush them like dolls. The show begins.
<laughs> เป๊ะเลย
The show
เลยไปนิดเองสั้นไปนิดนึงนะเป๊ะนะ
My puppet is ready. The show begins. We will toy with
มาสามนะ
ว้า
the show.
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
สี่แล้วด้วย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
The show must go on.
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
My puppet is ready. We will toy with them. My puppet is ready. For the Hellborn! The show begins.
One of your structures is under attack.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เย็ดแม่ครอบกู
I'm just getting started. แม่นี่มันคนละขี้กันวะ เด็กๆไปน้อง
เมื่อกี้เราบังคับเรวนอไปตีเพื่อนมาแล้วนะ แต่คนน้อยเนี่ยมันเอามาเล็ง เพื่อนที่จะมาเล่นกับผมอยู่แหละ
One of your structures is under attack.
No strings attached.
นิสัยเต่าจะไม่ค่อยกลับหรอก
My puppet is ready. We will toy with them. The show is over.
อืม
My puppet is ready. Crush them like dolls. Bound by my strings. My puppet is ready. The show must go on.
เด็กๆไปน้องไม่รู้จัก
It's Muppets.
ของกูยังลูก
The show
มันไม่ใช้อันตีใคร
One of your structures is under attack.
นะ
We will toy with them. Crush them like dolls. Bound by my strings. The show must go on. Bound by my strings.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
My puppet is ready. The show begins. The show must go on. The show begins. Bound by my strings.
อืม
The show begins. We will toy with them. The show must go on. My puppet is ready.
เรียบร้อยครับ ร่วงไปแล้ว
Bound by my strings. Attack while they're strung up. The show begins. My puppet is ready. The show must go on.
น่าจะหวาน ข้างป้อมแล้วนะ เอ้ยข้างป่าเหรอ
For the Hellborn.
One of your structures is under attack.
ล่างสามตัว
Puppet
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
is ready. The show must go on.
ถอยครับถอย ถอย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 วิ่ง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 
My puppet is ready. The show begins. Attack while they're strung up.
โอ้ส แต็กเพียบเลยนะครับ
We will toy with them. My puppet is ready.
One of your structures is under attack.
Bound by my strings. The show begins. Bound by my strings. The show must go on. We will toy with them.
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Bound by my strings. The show must go on. The show begins.
บ้า นี่ ขจัดไปสามแล้วเหรอ
Bound by my strings.
Like O M G.
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ นิ่มขนาดนี้นี่มันคนละขี้กันวะ
The show begins.
เด็กๆไปน้อง
นี่มันจะหรือเปล่า
โอ้ไม่รู้จัก
My puppet is ready.
ตบกูยังลูก
The show begins. We will toy with them. The show begins.
ห้าวิ
Bound by my strings.
อ้อ
ชนป้อมดิวินวอล์กชนป้อมไปดิ
ไม่แบบเห็นเห็นแบบมันจะถอยแล้วไงเห็นทันเดอร์แม่งพาผ่าอยู่กะว่ามาตัดข้างหลังเลย นั่งกดเหตุสวนด้วยนะเมื่อกี้ เสี่ยวนะฮะเมื่อกี้เห็นเขาบวกกันเราวิ่งหลบมาแล้วกะว่าจะกลับหันไปสวนเอาเขาด้วยนะ ตาย โคนอสเล็งข้อผมนะผมต้องเอาของแล้วกันโคนอสหน่อย อะไรดีนะ เบอร์เซิร์กแม่งเสือกได้ของแยกแม่งได้เสือกได้แยกล่างอยู่นี่นะ แยกล่างก็กันไม่ได้วิ่งโบ
We shall make them dance.
แต่แยกล่างมันจะได้เลือดมาหน่อยไง เดินได้นะ
My puppet is ready. The show begins.
มันข้อไปแล้วคนออสอะ ข้อไปเต็มเต็มเลย
We will toy with them. The show begins.
One of your structures is under attack.
Bound by my strings. We will toy with them. My puppet is ready. We will toy with them.
One of your structures is under attack.
Bound by my strings.
เว็บเล่นดีมากครับ
Toy with them.
บอกเลยว่าเป็นในฐานะที่แบบเขาเอาเป็นมาเป็น support ซี เอ็ม นี่ถือว่าใช้ได้เลย เพราะเขารู้จังหวะเขาจะต้องเล่นอะไรยังไง
One of your structures is under attack.
Ready. The show begins. We will toy with them.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
พี่บอกตรงๆกูมันช้าง
ซัปปา
กูจะแทงให้มิดเลย เด็กๆไปน้อง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เจอซัปเปอร์เข้าไปเรียบร้อย
We will toy with them.
One of your structures is under attack.
เสียป้อมครับ
Bound by my strings. We will toy with them. Bound by my strings.
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นกี่ครั้งแล้วเอาตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
เพื่อนถอยนะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ถ้าเพื่อนไม่ถอยนี่น่าจะได้หมดนะ
แย่เลย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอาแล้วเอาแล้วคนออสโอ้ยพายุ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 อุ้ยโหที่จังหวะโชคดีของดวงมึงอะนะนี่อะนะมันมีคนช่วยแล้วมึงทำไงตอนนี้มีคนช่วยแล้วมึงทำไงอันนี้นี่ไงล่ะลอยไปเลยดังตึม
Your next move is ours.
Yay!
ตัดสินใจแล้วครับออกวิงโบมาก่อน
The show must go on. Bound by my strings.
พักฟาร์มครับยี่สิบกว่าสี่สิบกว่าวินะ
The show begins. My puppet is ready.
เบ้อผมลืมออกดูดเลือดว่ะ ไม่มีดูดเลือด
We will toy with them. The show begins. We will toy with them.
Okay, you guys, you ready to rock?
The show is over.
One, two, three, four. Come on, where's the guitar?
Bound by my strings.
เอ็มลีเอ็มลี
Now we talking.
My puppet is ready.
Engineer, hit it.
The show begins. Crush them like dolls.
โดนไหมเนี่ย กู
It's rocking time!
We will toy with them.
The show must go on. My puppet
ไปแล้วครับ เมื่อก่อนผมทำรถชนได้นะผมอะแต่เดี๋ยวนี้ทำไม่เป็นนะทำเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนรถชนเอารีบตีรีบทำ <laughs> combo ให้เสร็จๆดีกว่า ตีมัน skill สร้างหุ่นแล้วก็ skill สองครับให้หุ่นให้ตัวมันกับ หุ่นแม่งตีกันเอง แค่นั้นแหละ combo ง่ายๆของ Puppet มันนะนะแต่แบบเมื่อก่อนมันจะมีรถชนไง wind walk คิจะมาแล้วกดตีพร้อมกับสร้างหุ่นไปด้วยแล้วก็ skill เพี้ยอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่รู้แค่ว่าทีเดียวมันจะตายเลยแต่เอาเป็นว่าอย่างนี้แม่งก็ตายเหมือนกัน
Bound by my strings. The show
พวกน้องตายอ่ะมาได้ปะแต่มันเกิดแล้วล่ะ
The show must go on. The show begins.
ระวังนะมันเกิดแล้ว
One of your structures is under attack. Legion Tower. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
The show begins.
One of your structures is under attack.
My puppet is ready. The show must go on. My puppet is ready.
แหม
Bound by my
<laughs> แซวเพื่อนหน่อย
You Muppets! The show begins. The show must go on. The show begins. My puppet is ready. We will toy with them. The show must go on. The show begins. The show must go on. My puppet is ready. We will toy with them.
One of your structures is under attack.
My puppet is ready. We will toy with them. My puppet is ready.
เสียวเว้ยเสียวเว้ย
Bound by my strings. My puppet is ready. Bound by my strings. My puppet is ready. Bound by my strings.
Like O M G.
We will toy with them.
มีอีกไหมไอ้งามไส้ โอ้ไม่รู้จัก
รอดครับ
ตบกูยังลูก
เข้าเป็นระบบก็ได้เปรียบนะ
Legion have destroyed a Hellborn tower.
The show must go on.
Yay!
Toy with them.
หน้าที่ carry ครับเกมนี้ก็ตีบ้าน ชิวๆ <coughs> ตีตีไปตี
Bound by my string.
ขอบคุณครับ
The show begins. Bound by my string.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มีอีกไหมไอ้งามไส้ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก มีอีกไหมไอ้งามไส้ขนาดนี้นี่มันคนละขี้กันวะ โอ้ไม่รู้จักไอ้น้องตบกูยังลูก
A Hellborn barracks
เราไปตีแล้วใครจะตีครับป้อม
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
The show is over. My puppet is ready.
เอากูจนได้
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
มีอีกไหมไอ้งามไส้ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ตุบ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 
มีอีกไหมไอ้งามไส้ โอ้ไม่รู้จักไอ้น้องตบกูยังลูก
ไอตัวเดียวนะ ไม่ได้อิ่มนะ เรียบร้อยครับแล้วก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะกับ Puppet Master Show ของผม ก็
Hellborn barracks have been destroyed.
เขาเรียกอะไรอ่ะการ combo ของ skill Puppet Master นะก็ ถ้ามี Wind Walk นะ Wind Walk เข้าไปตีทีนึงแล้วก็เสก ulti พร้อมกับกด skill สองไปด้วยเลยครับ แต่ต้อง ulti วางไว้ก่อนนะใกล้ๆตัวมันเลยเพื่อที่ตัวฮีโร่อ่ะมันจะได้วิ่งมาตี ulti ของเรา เสร็จแล้วก็พอมันจะหนีก็ค่อย skill skill หนึ่งไว้แล้วก็ตีไปเรื่อยๆตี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  แค่นี้แหละครับ สิ่งของที่ออกก็ carry ทั่วไปครับอะไรก็ได้ที่มันแรงๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วผมจะขยันทำคลิปเยอะๆสวัสดีครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์จากช่องผมก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเล่นได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ